สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ มาพบเจอกันอีกแล้วครับกับครูพีสอนคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของเหมือนเดิมครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับ แต่เป็นตอนที่สามแล้วนั่นเองนะครับ เรื่องนี้จะเขียนจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับนักเรียนนะครับ เราต้องรู้ตอนแรกเรารู้จักชื่อใช่ไหมคราวนี้เรามารู้จักส่วนประกอบของมันว่าก็มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะอันดับแรกนะครับต้องเรียนสามเหลี่ยมเนี่ย มีส่วนประกอบอะไรบ้างอ่ะหนึ่งเลยนะครับเขาเรียกว่าฐานฐาน ต่อมามุมที่ฐาน ต่อมามุมยอดนะครับ และอีกอันหนึ่งสุดท้ายคือด้านประกอบมุมยอดนะครับ ซึ่งสี่อันนี้มีความแตกต่างและมีความเชื่อมโยงกันนักเรียนนะครับดูอันแรกก่อนครับบอกว่าเมื่อกำหนดด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐาน ของรูปสามเหลี่ยมประโยคตัวนี้หมายความว่าเราสามารถกำหนดฐานเองได้นักเรียน หรือในโจทย์กำหนดมาให้เราเป็นฐานอะไรก็ได้ส่วนหนึ่งเป็นฐานหรือเราจะกำหนดเองก็ได้มีสามด้านใช่ไหมเอาด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐานก็ได้นะครับสองก็บอกว่ามุมที่ฐานเนี่ยเป็นแขนหนึ่งของมุมเรียกว่ามุมที่ฐานนะจำไว้ก่อนนะครับ สามมุมที่อยู่ตรงข้ามฐานนะครับมุมที่อยู่ตรงข้ามฐานเราเรียกว่ามุมยอด นะครับสี่ด้านแต่ละด้านที่เป็นแขนของมุมยอดเราเรียกว่าด้านประกอบมุมยอดนะครับลักษณะเป็นแบบนี้เดี๋ยวอาจจะมองภาพไม่เห็นนะครับเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูนะครับมีอะไรบ้างสี่ตัวฐานอ่ะฐานมุมที่ฐานมุมยอดด้านประกอบมุมยอดเห็นไหมลักษณะการจำคือฐานต่อมาก็เป็นมุมที่ฐานนะครับต่อมาเป็นมุมยอดนะครับต่อมาเป็นด้านประกอบมุมยอดนะครับ คราวนี้มาดูซิ เป็นยังไง นะครับอ่ะเขาบอกว่า ไอ้ตัวนี้ประโยคนี้ข้างบนนี่คือเหมือนเดิมนะที่ครูให้จำไว้เมื่อกี้นี้อ่ะอันดับแรกฐานนะคืออะไรนะครับดูโจทย์ข้อนี้ สามเหลี่ยม เอ บี ซี นักเรียนนะสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ เอ บี ซี นะครับดูดีนะครับ โดยที่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าให้ส่วนของเส้นตรง ซี บี เนี่ยเป็นฐาน อ่า คราวนี้ ส่วนของเส้นตรง C ซี บี เนี่ยเป็นฐานนะครับอ่าเราก็เขียนฐานคือส่วนของเส้นตรง ซี บี ก็เขียนนี้ ซี บี แล้วก็ขีด คราวนี้มุมที่ฐานคืออะไรนักเรียนนะครับถ้ากลับไปย้อนฟังก็เขาบอกว่ามุมที่ฐานคือมุมที่มีฐานเป็นแขนหนึ่งของมุมนะครับถ้าใครไม่เข้าใจพูดง่ายๆคือ มุมที่มันอยู่ใกล้ฐานนะเขาเรียกว่ามุมที่ฐานจบ นักเรียนนะครับไม่ต้องไปจำนิยามเลยแยะ ถ้านี่เป็นฐานสมมติให้ ที่โจทย์ให้คือเส้นนี้คือฐาน มุมไหนมันอยู่ใกล้ฐานนักเรียนก็มุมนี้กับมุมเนี้ยนี่แหละครับเขาเรียกว่ามุมที่ฐานจบ นักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นมุม C กับมุม B คือมุมที่ฐานนะครับเวลาเขียนเขียนยังไงให้สวยครับนักเรียนก็บอกว่ามุมที่ฐานคือเรารู้ใช่ไหมคือมุม C กับมุม B เราเขียนก่อนนะครับ มุม C และมุม B ลักษณะของมุมเขียนยังไงครับจำได้ไหม มีหมวกให้มันต้องไหมครับแค่นั้นเองนะครับคราวนี้เขียนให้มันสวยๆครับ เวลาเราเรียกมุมเรียกไงครับ A นะครับ A C B นะครับมุมจะนิยมเขียนไว้ตรงกลางนะครับมุม A C B เพราะฉะนั้นพอเราเขียนเราเขียนมุมรอไว้แล้วใช่ไหมเราก็เขียนต่อ A C B จบ นะครับมุม A C B นี่ไง A C B นี่คือมุม A C B นะครับต่อมาคือมุม B ใช่ไหมทำยังไงครับมุม B เราเขียนไว้แล้วใช่มุม B เวลาเราเขียนก็คืออะไรอะไรดีจะเป็น C B A ก็ได้หรือ A B C ก็ได้เขียนยังไงก็ได้ขอให้ตัว B ที่เป็นมุมเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับอ่ะเขียนให้สวยก็เป็นอะไรดี นะครับเอา C A B แล้วกัน C B A ก็ได้ ได้เหมือนกันครับนักเรียน C B แล้วก็ A นะครับมุมจะอยู่ตรงกลางเห็นไหมนักเรียนมุมจะอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับอ่ะโอเคมุมยอดคืออะไรมาข้อที่สามคือหามุมยอดแล้วกลับไปดูสิครับมุมยอดเขาบอกว่ามุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานเนี่ยเราเขาเรียกว่ามุมยอดนะครับง่ายเลย ถ้า ซี บี เป็นฐาน เขาบอกว่ามุมที่อยู่ตรงข้ามฐานเห็นไหมครับ มุมที่อยู่ตรงข้ามฐานคือมุมอะไรลูกอ่าคือมุม A เพราะนั้นมุมยอดคือมุม A แค่นั้นเองครับ มุมยอดก็คือมุม A ใส่หมวกให้มันแค่นั้นเองถ้าใส่ถ้าเขียนได้สวยก็เป็นอะไร C A B ก็ได้ขอให้มุมอยู่ตรงกลางเวลาเรียกนะครับก็แล้วก็ดูว่าเขียนว่า C A B แค่นั้นเอง เห็นไหมครับต่อมามีมุมยอดและก็ต้องมีด้านประกอบมุมยอดนักเรียนนะมีมุมยอดต้องมีด้านประกอบมุมยอดคำว่าด้านแสดงก็หมายถึงเป็นเส้นใช่ไหมด้านด้านหนึ่งไม่ใช่มุมนะครับด้านอ่ะ เมื่อกี้บอกแล้วด้านประกอบมุมยอดซึ่งมุมยอดคืออะไรเมื่อกี้นี้มุมยอดคือ A ด้านประกอบมุมยอดมันคืออะไรก็เป็นที่อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอะไรก็อยู่ใกล้ๆมุมยอดแหละมีอะไรบ้างครับด้านอยู่ใกล้ๆมุมยอดสมมตินี่คือมุมยอดด้านนี้ไง นี่แค่นี้เองเนี่ย ยากไหมลูกนี่ไง นี่ตรงนี้ นะครับนี่คือมุมยอดนะครับ A คือมุมยอดด้านประกอบมุมยอดก็นี่ไงครับสีน้ำตาลเนี่ย แค่นั้นเองครับด้านอะไรบ้างอ่ะก็ด้าน ซี เอ กับด้าน บี เอ ก็ได้เขียนก็ได้นะครับเขียนว่าอะไรส่วนของเส้นตรง ซี เอ ก็ได้แล้วก็ส่วนของเส้นตรง บี เอ ก็ได้เขียนยังไงก็ได้เขียน เอ บี ก็ได้แล้วแต่เรา นะครับจบแล้วอันนี้คือสี่อย่างที่เราต้องรู้มีอะไรบ้างครับฐานหนึ่ง ฐาน สองมุมที่ฐานสามมุมยอดสี่ด้านประกอบมุมยอดนะครับอ่ะคราวนี้ก็มาดูเฉลยติดได้ไหม เหมือนกันนะครับฐานก็คือ ซี บี นะครับมุมที่ฐานก็คือ เอ บี ซี ซี บี เอ ก็ได้เหมือนกันนะครับ มุมยอดอ่ะมุมยอดก็เป็น ซี เอ บี นะครับตัว A อยู่นี่นะมุมยอดตัวนี้เห็นไหมครับ อ่ะต่อมา เอ ซี และ เอ บี เนี่ยเป็นด้านประกอบมุมยอดนั่นคือด้านนี้เส้นนี้เส้นนี้นะครับเสียน ซี เอ ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะเหมือนกันนะครับเขียนแบบนี้นะครับโอเคดูอีกข้อหนึ่งครับเพื่อความกระจ่างนะครับอ่ะฐานอยู่ไหนข้อนี้บอกผมทีที่ฐาน สามเหลี่ยมอะไรครับข้อนี้เอาชื่อสามเหลี่ยมก่อนสามเหลี่ยมกขคแล้วกันเนาะโอเคเรียกไหนก็ได้นะครับ สามเหลี่ยมกขคนะครับอ่ะฐานเป็นอะไรลูกฐาน โจทย์ให้ฐานมาเป็นอะไรครับนี่ไงโจทย์ให้ฐานมาเป็นส่วนของเส้นตรงอะไรครับคือตรงนี้ใช่ไหมลูกส่วนเส้นตรงอะไรกขนั่นเองฐานก็คือส่วนของเส้นตรงกข โอเคไหมครับเขียนด้วยสีแดงดีกว่าจะรู้เป็นคำตอบ นะครับส่วนเส้นตรงกข เห็นไหมพอรู้ฐานแล้วก็ต้องรู้อะไรครับมุมที่ฐานนักเรียนในเมื่อตรงนี้นะครับในเมื่อตรงนี้นะในเมื่อตรงนี้เป็นฐานมุมที่ฐานจะเป็นตรงไหนครับผมนักเรียน มุมที่ฐานก็มุมที่มันอยู่ใกล้ๆกับฐานใช่ไหมครับก็คือมุมนี้อ่า มันก็คือมุมนี้ใช่ไหมลูก นะครับมุมนี้กับมุมนี้ถูกต้องไหมอ่าที่มันอยู่ใกล้ฐานและมุมที่ฐานก็มุมที่อยู่ใกล้ฐานคือมุมอะไรครับมุมกกับมุมคอใช่ไหมครับเวลาเขียนก็เขียนยังไงอ่าเขียนยังไงเขียนก่อนมุมมุมกอเขียนกอก่อน นะครับเขียนกอให้มันก่อนกอไก่ใส่หมวกให้มันแล้วก็มุมอะไร มุมคอใส่หมวกให้มันนะครับแล้วก็แค่ใส่อะไรครับใส่ข้างๆมันลงไปนะครับ มุมกอข้างๆมันก็คือขอกับขอกับคออ่ะก็ใส่ไปขอคอ เพราะนั้นก็จะเป็นมุมขอ กอคออ่ะหนึ่งมุมแล้วต่อมาคือมุมคอควายใช่ไหมครับจะเรียกอะไรดีอ่ะขอ คอกอก็ได้ครับ แค่นั้นเองขอให้มุมมันอยู่ตรงกลางแค่นั้นเองครับ โอเคต่อมาอะไรอีกนักเรียน ต่อมามุมยอดอ่ะมุมยอดอยู่ไหนมุมยอดรู้ได้ไงมุมยอดคือด้านมุมที่มันทำไมครับมุมยอดคือมุมที่มันตรงข้ามกับฐาน ซึ่งตัวไหนที่มันตรงข้ามกับฐานฐานอยู่นี่ มุมไหนมันตรงข้ามแค่มุมนี้ไงใช่ไหมครับมันตรงข้ามฐานนี่เห็นไหม เออเพราะฉะนั้นมุมที่ตรงข้ามฐานคือมุมอะไร ขอไข่ครับผมแค่นั้นเองนะครับก็เขียนขอไข่ไป จบๆนะครับขอไข่ใส่หมวกให้มันนะครับ อ่าขอไข่เพราะเราอยู่ตรงกลางปุ๊บเลยเขียนอะไรก็ได้ก ขอคอก็ได้นะครับหรือจะเป็นคอขอกอก็ได้ขอให้มุมมันอยู่ตรงกลางแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ขอคอแล้วกันเนาะ โดยที่ลักษณะของมุมต้องมีหมวกข้างบนเห็นไหมครับ โอเค ต่อมามีมุมยอดแล้วก็ต้องมีอะไรครับก็ต้องมีด้านประกอบมุมยอดถูกต้องไหมลูกด้านประกอบมุมยอดก็ดูก่อนว่ามุมยอดอยู่ไหนครับนักเรียน มุมยอดอยู่ไหนครับ มุมยอดอยู่โทษทีมุมยอดอยู่ตรงขอไข่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นด้านประกอบมุมยอดมีอะไรบ้างอ่ะก็นี่ไง มีอยู่อะไรด้านไหนที่มันติดกับ มุมยอดอ่ะก็นี่ไงครับเห็นไหม ก็มุมนี้แค่นั้นเองเพราะนั้นด้านประกอบมุมยอดคืออะไรนักเรียนขอส่วนของตรงขอกอกับส่วนตรงของขอคอแค่นั้นจบ นะครับ เห็นไหมไม่ยากนะครับขอให้รู้สี่อย่างคือฐาน มุมที่ฐานมุมยอดด้านประกอบมุมยอดฐานก็กำหนดเองหรือโจทย์กำหนดให้ก็ได้ ส่วนมุมที่ฐานก็คือมุมที่มันอยู่ใกล้ๆกับฐานจบ มุมยอดคืออะไรมุมยอดคือมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐาน แค่นั้นเองส่วนด้านประกอบมุมยอดก็คือด้านที่มันอยู่ใกล้ๆกับมุมยอดแค่นั้นตามชื่อมันเลยครับนักเรียนนะครับอ่ะต่อมาข้อควรจำครับนะครับจะมีสามเหลี่ยมประมาณสองชนิดที่เราต้องจำนะครับอ่ะมีอะไรบ้าง นะครับเขาบอกว่าโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการกำหนดฐานของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะกำหนดด้านในเป็นฐานก็ได้เห็นไหม เรากำหนดเองก็ได้ครับถ้าโจทย์ไม่กำหนดมาให้นะครับแล้วก็ตั้งถ้าเรากำหนดเป็นฐานปุ๊บเราก็ต้องรู้มุมที่ฐานพอรู้มุมที่ฐานปุ๊บเราก็ต้องดูไปจุดจุดยอดพอจุดยอดปุ๊บก็ต้องดูอะไรครับด้านประกอบมุมยอดแค่นั้นเองครับ อ่ะแต่คราวนี้นะแต่คราวนี้แต่แต่เห็นไหมครับแต่รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยซึ่งมีความยาวด้านเท่ากันสองด้านถูกต้องไหมรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือด้านเท่ากันสองด้านนะครับมุมเท่ากันสองมุมจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้ ถือเป็นข้อตกลงว่าให้กำหนดด้านที่ไม่ใช่ด้านคู่ที่ยาวเท่ากันเป็นฐานหรือสรุปสั้นๆก็คือด้านที่ไม่เท่ากับด้านอื่นเป็นฐาน โอเคไหมสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีด้านเท่ากันสองด้านใช่ไหมลูกเพราะนั้นอีกด้านหนึ่งอ่ะจะต้องเป็นฐานโดยอัตโนมัติ โอเคไหมโดยอัตโนมัติอย่างเช่นข้อนี้ลูกนักเรียน สามเหลี่ยม x y z นะ x z y กัน x y z ได้เหมือนกันนะครับโดยที่เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมครับเห็นสัญลักษณ์นี้ไหมหมายความว่า x z หรือ y z เนี่ยทำไมครับเป็นด้านที่มันเท่ากันเพราะนั้นอันส่วนไหนเป็นฐานครับ ส่วนที่เป็นฐานเขาบอกว่าด้านที่ไม่ได้คู่ที่ยาวเท่ากันหมายความว่าคือด้านที่มันสั้นกว่าหรือด้านที่มันไม่เท่ากับเพื่อนเขาจะให้เป็นฐานเพราะนั้นด้าน x y จะเป็นอะไรทันทีลูก เพราะนั้นด้าน x y จะเป็น ทำไมครับ เป็นฐานทันทีใช่ไหมโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมเพราะเป็นด้านที่ไม่เท่ากับเพื่อนนะครับ กรณีนี้ใช้ได้ในกรณีของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเท่านั้นโอเคไหมเก็ตไหมนะครับโอเคนะครับจำไว้แค่นี้แหละนะครับต่อมาครับ ในรูปของสามเหลี่ยมมุมฉากนักเรียนด้านที่ประกอบกันเป็นมุมฉากลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมด้านที่ประกอบเป็นมุมฉากเนี่ยคือมุม N เนี่ยเป็นมุมฉากลักษณะมีแบบสี่เหลี่ยม กำหนดแบบนี้ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะนี่เขาบอกว่าเนี่ยคือมุมฉากนะครับ เราจะเรียกด้านประกอบมุมฉากที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากไม่มีอะไรมากนักเรียนนะครับถ้าตรงนี้คือมุมฉาก นะครับ เพราะนั้นด้านตรงข้ามมันก็คืออะไรครับด้านตรงข้ามมุมฉากตามชื่อเลยลูกถ้า N คือมุมฉากใช่ไหมลูกด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้ไง แค่นั้นเอง ง่ายไหม ตามชื่อมันรู้ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านที่มันตรงข้ามกับมุมฉากต่อมาอีกสองชื่อครับอีกชื่อหนึ่งด้านประกอบมุมฉากก็คือด้านที่มันอยู่ติดกับมุมฉากกันแหละก็คือเส้นนี้ไงครับ นี่ ส่วนเส้นข้างๆมุมฉากนี้เขาเรียกว่า ด้านประกอบมุมฉากไม่ยากนะครับนี่มุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากคือเส้นนี้ก็คือตามชื่อเลยตรงข้ามมุมฉากต่อมาด้านประกอบมุมฉากก็นี่ครับอยู่ข้างๆเนี่ยเป็นรูปกระจอกรูปประกอบมันอยู่ข้างๆกับมุมฉากแค่นั้นเองนะครับอ่าโอเคคราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดบ้างนี่คือแบบฝึกหัดของจริงนะ เรามาดูซิแบบลักษณะเป็นแบบไหนนะครับอ่ะอันนี้ดู แบบฝึกหัดก็บอกให้ระบุฐานมุมที่ฐานมุมยอดหรือด้านประกอบมุมยอดนักเรียนนะครับมีสี่อย่างให้ประกอบแต่โจทย์กำหนดมาให้แล้วหนึ่งครับดูครับ เขากำหนดให้ส่วนของเส้นตรงงอรอเป็นฐานอ่ะตรงไหนครับ นี่ไงครับส่วนของตรงงอรอตรงนี้เป็นฐานเขียนไว้เลยเป็นฐาน พอเรารู้เป็นฐานปุ๊บเขากำหนดมาให้เราก็ไม่ต้องหาเพราะนั้นรู้ฐานเราต้องรู้อะไรครับ รู้ฐานแล้วก็รู้นะมีฐานอ่ะฐานเรารู้แล้ว ต่อมาเราต้องหาอะไรครับมุมที่ฐานนักเรียนดูซิมุมที่ฐานจะอยู่ตรงไหน อ่ามันก็อยู่ข้างๆกับฐานนั่นแหละครับง่ายๆนี่ไงลูกว่ามุมนี้ไงครับจบแล้ว แค่นี้เองใหญ่ไปหน่อยนิดนึงอ่ะนี่ไง ใช่ไหมลูกก็คือมุม งอกับมุมอะไรครับรอนั่นเองเห็นไหม สองมุมนี้ยังไงที่มันอยู่เป็นมุมที่ฐานนะครับก็เขียนไปเลยครับเพราะจะเขียนเป็นอะไรครับนักเรียนอ่ะมุมงอเขียนงองูใส่หมวกก่อนอันดับแรกแล้วก็มุมอะไรครับมุมรอใส่หมวกแรกแล้วก็ใส่ข้างๆเข้าไปแค่นั้นเองครับ เห็นไหมรอเรือรอเรือมีแล้วก็เหลือตอกับงอก็ใส่ไปแค่นั้นเอง จบครับนี่คือมุมที่ฐานอ่ะแล้วมุมยอดล่ะครับอยู่ไหนครับต่อมาหาอะไรครับดูแลมุมที่ฐานต่อมาหามุมยอดนักเรียนมุมยอดก็คือมุมที่ทำไมครับ ตรงอะไรครับ มุมยอดก็คือมุมที่ตรงข้ามกับฐานซึ่งคืออะไรอะมุมไหนที่ตรงข้ามกับฐานเนี่ย นี่คือฐานตรงข้ามคือตรงนี้ เพราะฉะนั้นมุมอะไรครับอ่าก็คือมุมตอเต่านั่นเองนะครับซึ่งมุมตอเต่านั่นก็คืออะไร มุมตอเต่าเขียนยังไงครับมุมยอดก็คือ ตอเต่าอ่าเอาใส่หมวกให้มันมุมตอเต่าเพราะฉะนั้นมีอะไรส่วนที่เหลือตอเต่าใช้ไปแล้วก็เหลืองอกับ เหลืองงอกับรอก็ใส่เข้าไปนะครับแค่นั้นเองครับไม่ยาก เห็นไหม จบ ฉะนั้นมุมยอดคืองอตอรอนะครับส่วนด้านประกอบมุมยอดคืออะไรล่ะนักเรียนง่ายกว่าเดิมอีกนะครับเรารู้มุมยอดแล้วใช่ไหมล่ะรู้มุมยอดแล้วด้านประกอบมุมยอดก็ดูที่มันอยู่ข้างๆอะไรล่ะครับนักเรียนที่มันอยู่ข้างๆกับมุมยอดนั่นเองก็คืออะไรครับนี่ไง อ่าเมื่อคืออะไรครับ ตองอกับ ตอรอแค่นั้นเองนะครับเวลาเขียนก็เขียนแบบนี้นะครับส่วนเขียนเส้นตรงตองอขีดแล้วก็ส่วนของเส้นตรงตอรอขีดเห็นแล้วครับจบ ง่ายไหมไม่ยากนะครับโอเคต่อมาครับนักเรียนข้อสองบ้าง ระบุฐานระบุมุมที่ฐานระบุมุมยอดระบุด้านประกอบมุมยอดอีกทีหนึ่งนะครับโดยที่เขาบอกกำหนดมาให้แล้วว่ากำหนด E R V นักเรียน E อยู่ไหน E อ่า E R V เป็นมุมยอด แล้วตรงไหนคือมุมยอดล่ะครับ ก็สังเกตสิอะไรอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ มุมจะอยู่ตรงกลางเห็นไหมนี่ไง มันใส่หมวกที่ใครครับ มันใส่หมวกที่ตัว R แสดงว่า R นั่นแหละคือมุมยอดใช่ไหมครับ อ่ะก็ก็เขียนเลยนะครับ R นี่คือมุมยอด อ่ะโอเค เรารู้แล้วนี่คือ R เป็นมุมยอด ต่อมาหาเลยครับ ถ้ารู้รู้มุมยอดเราก็ต้องรู้อะไรครับนี่ ก็ต้องรู้อะไรครับ ด้านประกอบมุมยอดใช่ไหมเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเขียนแบบนี้ครับนักเรียนนะครับ ก็ เขียนว่าด้านอะไรครับ ด้านประกอบนะ มุมยอดนะครับ คือ คืออะไรครับ ด้านประกอบมุมยอดคืออะไรครับ นี่คือ R เนี่ย มุม R คือมุมด้านมุมมุมยอดแหละ ด้านประกอบมุมยอดก็อยู่ข้างๆกันใช่ไหมครับ คืออะไรครับ นี่ไง เส้นนี้ไง ไม่ยากนะครับ ก็คืออะไรครับนักเรียน ก็คือ อาร์ วี ใช่ไหมครับ อาร์ วี กับอะไรครับ อาร์ อี แค่นี้เองครับ ใส่ส่วนที่ตรงให้มันให้เรียบร้อย นะครับ เห็นไหมครับ นี่ไงครับ อาร์ วี กับ อาร์ อี นี่ครับ ส่วนของตรง อาร์ วี กับส่วนตรงของ อาร์ อี จบครับ ต่อมาแล้วก็ดูต่อเลย ฐาน อ่ะ ฐาน ฐานเขาบอกว่า เรากำหนดอะไรก็ได้ใช่ไหมฐานอะถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นแต่อย่าลืมครับ มุมยอดเนี่ยมันอยู่อะไรนะ เนี่ยตัว R เนี่ยมุมยอดเนี่ยจะเป็นมุมยอดได้มันอยู่ตรงข้ามอะไรครับ ตรงข้ามฐานตรงไหม เพราะนั้นถ้าตรงนี้เป็น R ตรงข้ามมันเป็นอะไรครับ ถ้าตรงนี้เป็นมุมยอดแต่ตรงข้ามจะเป็นอะไรครับ มันก็คือฐานนั่นเองอ่ะโอเคไหมเนี่ยคือฐาน เออจบครับมีฐานอยู่นี่นั่นเองครับ เพราะว่ามุมยอดทำไมจากที่เรานิยามกันไปก่อนหน้านี้ครับเขาบอกว่ามุมยอดคือมุมที่มันอยู่ตรงข้ามกับฐานใช่ไหมซึ่งฐานเราไม่รู้แต่เรารู้มุมยอดฉะนั้นก็ตรงข้ามมันก็คงเป็นฐานเห็นไหมครับว่ากลับกันแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นฐานคืออะไรครับนักเรียน ฐานคือ ส่วนของเส้นตรงอะไรครับเนี่ยเส้นสีเขียวเนี่ย วี อี นะครับก็ตอบไปเลยนะครับ ส่วนตรง วี อี จบ พอรู้ฐานแล้วก็รู้อะไรครับ พอรู้ฐานแล้วก็รู้มุมที่ฐานเขียนนะครับ มุมที่ฐาน มุมที่ฐานคืออะไรลูกนักเรียน เรารู้ฐานแล้วนี่ฉะนั้นมุมที่ฐานก็อยู่มุมที่อยู่ใกล้ๆกับฐานคืออะไรอ่ะ มุมไหนอยู่ใกล้ๆฐาน ก็นี่ไงมุมนี้ไงมุมตัว V กับอะไรอ่ะ ใช่ไหมครับ มุมตัว V กับมุมตัว E แค่นั้นเองครับ ใส่หมวกให้มันแค่นั้นเองครับ จบ นี่ V ใส่หมวกปุ๊บเลยเพราะมุม V ไง มุม V กับมุม E แค่นั้นเอง ที่เหลือก็ใส่ ภาษาอังกฤษตัวที่เหลือลงไปนะครับ ก็คืออ่ะใช้ตัว V ไปแล้วใช่ไหม V เป็นมุมใช่ไหมก็เป็นเหลือ R กับ E ก็ใส่ไปเลยข้างๆมัน R และ E ส่วนข้อนี้มุม E อ่ะมุม E อยู่นี่ ใช่ไหมครับนี่มุม E อยู่นี่ตัวที่เหลือคือตัว V กับตัว R ก็ใส่ไปใส่ยังไงก็ได้ขวาใส่ซ้ายก็ใส่ไปนะครับ V กับ R จบ ง่ายไหม ง่ายนะขอแค่การวิเคราะห์นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ อ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายดูข้อสุดท้ายนะครับ เขากำหนดให้พกอและกพอเป็นมุมที่ฐาน ว้าวนะครับเขาบอกว่า ไหนนะ แล้วก็มาดูพกออยู่ไหนพกอสังเกตมีหมวกอยู่ตรงกอไก่แสดงว่ากอไก่ต้องเป็นมุมใดมุมหนึ่งใช่ไหมก็วาดก่อนนะปึ๊บ กอไก่มีมุมหนึ่งมุมนะซึ่งเป็นมุมที่ฐานโอเค และกพอนักเรียนกพอ เห็นไหมครับกพอหมวกอยู่ไหนหมวกอยู่ตรงพอพานแสดงว่าตัวพอพานนั้นเป็น มุม ปึ๊บ สองมุมนี้เป็นมุมที่ฐาน ทำยังไงครับเนี่ยเรารู้มุมที่ฐานแล้วก็คือกพอกับพกอเนี่ย เราจะรู้ฐานได้ไหมลูกนักเรียน อ่าเราจะรู้ฐานได้ไหมนะได้ไหมครับไหนฐานคือตัวไหนก่อนอะ รู้ได้ไหมเนี่ยถ้าเมื่อตัวนี้เป็นมุมที่ฐานสองตัวนี้แล้วฐานอยู่ไหนอยู่นี่ได้ไหม อยู่นี่ได้ไหมหรืออยู่ตรงนี้ เออมุมที่ฐานก็ต้องอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมอยู่ตรงอะไรครับ อยู่ตรงกพนี่เอง ง่ายๆนี่เองเพราะว่าถ้าฐานอยู่ตรงไหน นะครับสมมติถ้าฐานเป็นตัวนี้ มุมที่ฐานก็ต้องอยู่ข้างๆกันถูกต้องไหมครับ โอเคไหมเหมือนข้อนี้อ่ะนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นฐานมุมที่ฐานก็ต้องอยู่ข้างๆกันเห็นไหมครับนี่เนี่ยอยู่ข้างๆกันถ้าตรงนี้เป็นฐานเห็นไหมลูกเนี่ยอ่ามุม V กับมุม E ก็ต้องเป็นมุมที่ฐานเพราะนั้นตอนแรกเรารู้ V กับ E ก่อน อย่างนี้มุมที่ฐานก็ต้องอยู่ตรงนี้เหมือนกันเหมือนข้อนี้ครับนักเรียนเห็นไหมตอนแรกเรารู้กกับพเป็นมุมที่ฐานก่อนใช่ไหมครับเพราะนั้นฐานก็ต้องอยู่ตรงนี้ถูกต้องครับใครตอบได้เก่งมากนะครับเพราะนั้นฐานคือ ฐานคือส่วนของเส้นตรงกพคือเส้นสีส้มนั่นเองนะครับ เห็นไหมอ้าวเสร็จแล้วต่อครับเรารู้ฐานเรารู้มุมที่ฐานรู้มุมยอดได้ยังไง มุมยอดคือมุมที่อยู่ตรงข้ามกับอะไรนะ อยู่ตรงข้ามกับฐานใช่ไหมครับอ่าเรารู้ฐานแล้วนี่ใช่ไหมฐานคือกพนี่เพราะฉะนั้นมุมตรงข้ามมันคืออะไรครับตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรตัวออ่างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ตัวออ่างจึงเป็นมุมยอดนั่นเองโอเค มุมยอดคือ ใส่หมวกให้มันถ้าเป็นมุมใส่หมวกให้มันนะครับออ่างใส่หมวก นะครับออ่างใส่หมวกเพราะนั้นอีกตัวที่เหลือคืออะไรกกับพอก็ใส่เข้าไปนะครับแค่นั้นเองครับ นะครับมุมยอดก็คือกอพหรือบางคนเขียนว่าพอกก็ได้นะครับขอให้มุมมันอยู่ตรงกลางก็พอนะครับต่อมาสิ่งที่เรารู้ยังไม่รู้อีกอันหนึ่งคืออะไรครับด้านประกอบมุมยอดแล้วก็เขียนเลย นะครับ มุมยอดคือ อ่ะคราวนี้ก็ตามชื่อมาเลยลูกด้านประกอบมุมยอดเรารู้มุมยอดยังเรารู้แล้วใช่ไหมครับคือสีเขียวนี่เพราะนั้นด้านประกอบมุมยอดจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากอะไรครับ นอกจากนี่ใช่ไหมครับด้านประกอบมุมยอดก็นี่ครับโอเคไหมที่มันอยู่ใกล้กับมุมยอดนั่นแหละครับก็คืออะไรครับส่วนของเส้นตรงอะไรอกกับส่วนของเส้นตรงอพคือเส้นสีเขียวนั่นเองนะครับ ก็เขียนนะครับ อก กับอพจบ นะครับไม่ยากนะครับไม่ยากเกินไปเนาะนะครับโอเคนะครับ นี่ทั้งหมดนี้ก็คือทำความรู้จักสี่ตัวนะครับก็คือฐานมุมที่ฐานมุมยอดกับด้านประกอบมุมยอดนั่นเอง ไม่ยากนะครับนักเรียนขอให้เรารู้จักส่วนประกอบต่างๆของตัวนี้ไปก่อนนะครับในเรื่องของสามเหลี่ยมนะครับอยากให้เราเข้าใจนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนสี่ตัวอย่างนี้แล้วก็ทบทวนอีก สองตอนที่เหลือนั่นคือการเรียกชื่อของสามเหลี่ยมนะครับทบทวนให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ